มินิน
นี่มาแล้วมินินมาแล้วมินินมาแล้ว โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้ยตีปลาตีปลาโอ้โหตีปลาโอ้โหดูดูดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยกยกยก ยก โอ้ย มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มินินอยู่ที่โรงแรม Holiday Inn Pattaya นะนี่มินินเขาจะมาเล่นสวนน้ำนี่นะเพื่อนๆเนี่ยมีสไลเดอร์อย่างนี้เลยอ่ะโอ้ยสูงโอ้โหดูดิ มีบรรยากาศโอ้ยดูเด็กๆเยอะแยะสนุกสนานมาก โอ้โหดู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 โอ้มินินแบบอดใจไม่ไหวแล้วทำไมเหรอ
ผมเคยเล่นสไลเดอร์อันใหญ่มากอะลงคนเดียวใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อมินินเขาบอก เขาเคยเล่นอันใหญ่ๆมาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมินินเขาจะพาไปล้างตัวก่อนนะอ่ะก่อนลงสระเราต้องไปล้างตัวนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะ
นี่มินินวิ่งไปแล้ววิ่งไปเล่นสไลเดอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวมินินจะลงมาอันนี้ ว้าว ลงมาเลยลงมาเลย นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว ว้าว วิ่งลงมายิงเลยไงเป็นไงโอ้แค่นั้นเองเห็นไหมเห็นไหมโอ้นี่มินินนี่เขามีให้ที่นวดหลังด้วยเนี่ยน้ำพุนวดหลังอ่ะอะไรโชว์ดิโชว์ดิ นี่โอ้ใครแบบปวดเมื่อยนะนี่ต้องอย่างนี้เลยนะนี่เห็นไหมน้ำพุ เอาไว้นวดหลังนะโอ้ตรงนี้เป็นโซนตื้นนี่มีลูกปลาด้วยมินินี่
เพื่อนๆครับ
เห็นไหมนี่มีปลา
เพื่อนๆครับ
ฮะ
ใครถึงกำแพงตรงนั้นก่อนชนะ
โอ้นี่จะแข่งนะโอ้โหนี่มินินว่ายอยู่บนปลา นี่ปลาการ์ตูนหรือเปล่าใช่ไหม โอ้โหดูดิ โอ้นี่ว่ายมาถึงนี้แล้วโอ้ยตรงนี้เป็นอีกโซนนึงอ่ะ
ชนะ
โอ้นี่มีปลาดาวกับม้าน้ำอ่ะ เฮ้ยมันสระเด็กมินินมันสระเด็ก โอ้ดูโอ้ชอบใจชอบใจ ตามมินินไปนะโอ้ตอนนี้แบบเล่นแบบสนุกสนานมากนะ โอ้โหตีน้ำตีน้ำตีน้ำ โอ้นี่ตอนนี้มา สระเด็กอีกแล้วนะครับโอ้โหดู วิ่งสนุกสนานนี่มินินเขาจะไปเล่นหนึ่งสไลเดอร์อันนู้นนะ โอ้ยดูสวยงามสวยงาม โอ้ยนี่เจอน้ำพุนวดหลังอีกแล้วนะนี่นะใครปวดเมื่อยนี่ต้องแบบ โอ้โหแรงแรงแรง โอ้นี่มินินลุยมาตรงนี้แล้วนะครับ ว้าว นี่มินินไปอีกแล้วนะสไลเดอร์นะโอ้โหชอบมากชอบมาก เดี๋ยวมาดูนะว่าลงมา จะเป็นยังไงนะสนุกสนานขนาดไหนนะครับ ลงมาเลยลงมาเลย นี่มาแล้วมินินมาแล้วมินินมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้เป็นไงสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โห โอ้ยโอ้สนุกสนานโอ้เป็นไงหัวเปียกแล้วหัวเปียกโอ้เป็นไง เป็นไงโอ้ เป็นไงแรงล้นลงมาแบบโอ้ยสุดยอดมาก
ก็มีที่หลังอีกแบบหนึ่ง
อะไรเหรอ
นู่น
โอ้มีนี่ที่นวดหลังโอ้โหนี่มีทั้งปลาฉลาม เอ้ยอะไรอะ
แรงมากอะ
อะไรแรงมาก
แรงมากเดี๋ยวขอเอาผ้าไปเช็ดหน้าก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องเช็ดหน้าแล้วนี่เล่นน้ำมันต้องเปียกอย่างเงี้ยแหละถึงจะสนุกสนาน
โอเคแต่ ว่ายตรงนี้ไม่ได้
โอ้โหนี่ตรงนี้มีปลาเพื่อนๆเนี่ย โอ้โหน้ำแรงมากน้ำแรงมากปลาพ่นน้ำ โอ้ย โอ้ย นี่เพื่อนๆเดี๋ยวมินินเขาเคยเห็นจมูกปลาเปล่าเดี๋ยวมินินเขาพามาดูจมูกปลา ไหนไหนจมูกปลาอยู่ไหน นี่มินินไปตรงนู้นแล้วไหนไหนจมูกปลาคือตรงไหนอะ ฮะ อ๋อนี่เพื่อนๆนี่เป็นรูปปลานี่เป็นปลานะ อ๋อนี่ไงจมูกปลานี่ไงจมูกปลาอยู่นี่ไง นี่ตรงปลายแหลมๆเนี่ยจมูกปลาอ๋อ ไปเลยไปเลย
เดี๋ยว อีอันนี้ใช้ได้อันนี้ได้
ว่ายเข้าไปเลยว่ายเข้าไปเลย
Okay.
นี่ฟินเฟอร์
ไปแล้วครับ บรรยากาศบรรยากาศ
Okay.
ฮะ จะพาออกมาแล้ว
ยกยกยก โอ้ย
หนึ่งสองสาม เป็นไง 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 ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับแข่งกันใครถึงปลาดาวก่อนชนะเหรอไหนปลาดาวอยู่ไหนอะ ฮะปลาดาวอยู่นู้นเหรอเอา โอ้แซงแล้วแซงแล้วแซงโดนแซงโอ้โหนี่ว่ายอยู่บนลูกปลานี่โอ้โห โอ้โหดูโอ้นี่มินินเขาสนุกสนานมากนะกับ สระ ว่ายน้ำเนี่ยเหมือนเป็นสวนน้ำของ Holiday Inn Pattaya นะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองมาเที่ยวได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับไว้มินินพามาเล่นสนุกๆแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้โห โอ้ยตีปลาตีปลาโอ้โหตีปลาโอ้โหดูดูดูโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีน้ำใหญ่ตีน้ำใหญ่เฮ้ย
มินินฟินเฟอร์